สวัสดีครับวันนี้Football108Talk ครับจะพามารู้จักกับนักเตะระดับโลกครับที่วันนี้มาอยู่กับลำพูนวอริเออร์ครับวันนี้เจฟเฟนซัวเรสและก็อารีซิโซโก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ เป็นยังไงบ้างมาอยู่เมืองไทย 7-8 เดือนแล้วครับ
What do you feel since the first day you arrived in Thailand, about 7 or 7 months? What you feeling in Thailand?
My feeling here is very good. Here in our team is like a family. Just for the I think is I'm so happy here. Also, me, my family is happy in Thailand. We will see. Maybe we can, how you say,
Continue stay. โอเคลุ
exactly, to 1 or 2 years more.
โอเคครับก็เจฟเฟนเขาก็มีความสุขมากครับที่ประเทศไทยครับเขาชอบประเทศไทยครับแล้วก็ทีมลำพูนก็ต้อนรับเขาเหมือนครอบครัวครับโดยรวมถึงครอบครัวของเขาครับทั้งภรรยาแล้วก็ลูกเขาก็ชอบที่ประเทศไทยด้วยครับแล้วก็เขาก็บอกว่าเขามีแผนที่จะอยู่เมืองไทยต่ออีก1-2
ครับ
ปีครับ ครับ How about you, Ali?
ครับ
You like Thailand since your first day you like here?
Yeah. I'm very happy. For me, for my first experience in Asia is very positive. I'm happy to be here, and I'm happy to be in this team. And I met very nice people, and I'm enjoying playing football here.
โอเคครับเขาก็บอกว่าเป็นครั้งแรกของเขาครับที่ได้มาเล่นที่เอเชียเลยครับนี่คือครั้งแรกของเขาแล้วเขาก็บอกว่าทุกๆคนในทีมให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีครับแล้วก็รวมถึงคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยครับต้อนรับเขาอย่างดีครับเขาก็รู้สึกว่าเขาอบอุ่นแล้วเขารู้สึกมีความสุขมากครับที่ได้มาที่นี่ครับ
ครับถามเจฟเฟนเลยทำไมบอกว่าวางเป้าไว้ว่าจะอยู่เมืองไทย 1-2 ปีติดใจอะไรเมืองไทยครับ
Why you plan the target about why you plan you want to stay in Thailand more 1 or 2 years? What do you like in Thailand?
Because the people is so nice for me, this is important. I've been in many countries, I found not good people, but here they have a good heart. This is important for me. I want to be here a long time, not just playing football, but we will see. I like to be in the future coach also. We will see.
Yeah. โอเคครับเขาก็บอกว่าคือเขาไปมาหลายประเทศครับในการอาชีพของเขาในการเล่นอาชีพของเขาครับคือเขาบอกเขาเจอคนที่ไม่ดีมาก็เยอะครับแต่ว่าประเทศไทยเขาบอกว่าเขารู้สึกอบอุ่นครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นใจดีครับเขาว่าประเทศไทยเป็นคนใจดีแล้วเขาก็มีแผนว่าถ้าอยู่ประเทศไทยต่ออาจจะไม่เล่นฟุตบอลอาจเขาสนใจที่อาจจะเป็นโค้ชด้วยครับที่ประเทศไทยครับ
ฮะ ครับถามทั้งคู่ครับว่าเป็นยังไงบ้างตัดสินใจนานไหมกว่าจะมาเลือกที่ลำพูนวอริเออร์ครับ
You need a long time to make decision to come to Lamphun. You need
No,
no?
yes.
No, they say they are interested in me. My agent here in Thailand,
Yep.
they say they give me confidence. For me, this is important.
Yep.
One player need that for play good and happy.
Yeah. ครับสำหรับเจฟเฟนเขาใช้เวลาตัดสินใจไม่นานครับ เพราะว่าเอเจนซี่เขาอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วครับ แล้วก็เขาก็ติดต่อเจฟเฟนไปแบบว่ามีลำพูนติดต่อคุณไปนะ แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือถ้าสโมสรต้องการตัวเขาจริงๆครับเขารับรู้ได้เขาก็ตัดสินใจง่ายครับเขามาเลยครับ
อืมครับ อาลี
How about you, Ali?
I always wanted to play one time in Asia,
อือฮึ
and my agent tell me about the project.
อือฮึ
I didn't care about if it was first league or second league. I just wanted to have a good project, and the project of Lamphun was very good.
Yeah.
So I spoke with the president and some people here, and I was convinced that it could be a good opportunity for me, and I want to achieve something with Lamphun.
Yeah. เดี๋ยวเขาก็บอกว่าที่ลำพูนครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับเขาไม่สนว่าจะอยู่ลีก1หรือลีก2แต่ถ้าทีมมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเขาก็ยินดีที่จะร่วมครับเขารู้สึกว่าลำพูนมีเป้าหมายที่แข็งแกร่งแล้วเขาอยากสร้างอะไรกับลำพูนด้วยกันครับ
ครับ ครับ
วางยาวเลยครับลูกนี้ครับบอลข้ามแนวรับธรรมยุทธ์ได้ครับ แต่ว่าโอ้โหสุดท้ายมีซิโซโก้แต่ว่า ผู้ตัดสินจับฟาวล์อาลีซิโซโก้ครับ
ของขอนแก่นที่โหม่งสกัดออกมาอาทิตย์เปิดไปอีกทีหนึ่งก็ยังโดนโขกทิ้งแถว2เจฟเฟนจับแล้วสายลูกนี้ก่อนเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำครับ2-1ครับโอ้โหลูกยิงไกลลูกนี้ครับของเจฟเฟนซัวเรสให้ลำพูน
ถามเจฟเฟนก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจฟเฟนจากบาร์เซโลนา เอาอะไรจากบาร์เซโลนามาสอนน้องๆสอนเพื่อนๆในทีมบ้างครับ
ครับโอเค from Barcelona to Lamphun, what did you bring from Barcelona or many career in you? What you teach in Thai people in here? What did you teach Thai player in this team?
I think they know that they can play fast.
อืม
I think I play 1 second faster than him, than them.
อ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
I think this is the difference, but in the other thing we are same.
โอเคเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขานำมาใช้ที่นี่เลยที่แตกต่างคือการเล่นบอลเร็วกว่าคนเอเชียหนึ่งจังหวะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เขารับรู้ก็คือเล่นบอลเร็วกว่าคนไทยหนึ่งจังหวะครับเขาก็พยายามสอนให้แบบเล่นเร็ว
ครับอืม อืม
speed บอลมากขึ้นครับ
ครับขณะที่อาลีล่ะครับอ่า
How about Ali from Liverpool to Lamphun? What did you bring to Lamphun and what did you teach? What did you suggest the player in here?
Oh, I think it's not only from Liverpool. It's all the career I've done.
Yeah.
I've been to play in good big competition in Europe
Yeah.
and in other big team. I learned from Porto to To Valencia in Spain, many different style of football.
Yeah.
And with all this experience from my past, I came here and I try to show on the game that I have always the motivation, and I think when they see me and Jeffren giving everything for the team, that's pushed them to be better.
Yeah.
And since I came here 6 months ago and now, I think many many players.
ครับคือเขาอาลีก็บอกว่าสำหรับเขาเขาไม่ได้นำแค่จากลิเวอร์พูลมาสำหรับเขาเป็นลิเวอร์พูลปอร์โต้หรือว่าลีกอื่นที่ในยุโรปเขานำมาหมดเลยครับแล้วเขาก็นำมาใช้ที่นี่ครับอย่างวันแรกที่เขามาถึงเขาก็เลยปรับครับนำทุกอย่างมาใช้โดยในการซ้อมเขาอาจจะไม่ใช่โชว์แต่เขาบอกว่าเขาจะทำให้เห็นในการแข่งขันจริงครับเขาในการแข่งขันเขาแบบพยายามโชว์โชว์โชว์เล่นให้ดีที่สุดครับแล้วเขาก็สังเกตจากนักเตะไทยตั้งแต่วันแรกครับจนวันนี้ครับมีความแตกต่างครับเพราะนักเตะไทยก็เรียนรู้จากเจฟเฟรนและจากอาลีด้วยครับทั้งในการซ้อมและในการแข่งขันจริงแล้วเขาอาลีก็รู้สึกว่าตอนนี้ทีมครับยกระดับขึ้นมามากครับจากวันแรกที่เขามาถึงครับ
อืม
ธนกรครับคืนมาที่วันใหม่วันใหม่ครอสเข้ามาควางไตยียิงลูกที่แล้ว1-1ไปเลยครับอาลีซิโซโก้ครับโอ้โหบทบาทวันนี้เติมเกมลุกมา แล้วยิงเข้าไปเป็น1-1ครับ
นักเตะไทยต้องปรับตรงไหนบ้าง ถ้าหากว่ายังอยากยกระดับไปโดยเฉพาะลำพูน ทั้งคู่เลยครับ
What do you think about the Thai player in Lamphun? What they need to change or fix or something that is give them more better?
Where in the beginning, for me, the problem is the mentality. But the players, they are changing now. Where I think our mentality is we want to win every
Yes.
game.
Yes.
But before, it's totally different.
Yeah.
Now it's going much better.
Yes. Yes. How about you, Ali?
Yeah. I think when I first arrived, I think me personally and maybe I think Jeffren also, we had to, we learn from also from them,
Yes.
and we learn quick, and we see that the mentality was not the right way if we want
Yes. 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 Yes.
to achieve something, to go in the first division.
Yes. Yes. Yes.
Every game is we have to fight and
Yes.
for win games.
ครับเขาทั้งเจฟเฟรนและอาลีก็บอกครับสิ่งที่นักเตะในลำพูนนักเตะไทยในลำพูนครับที่ควรจะเปลี่ยนเลยคือความคิดครับด้านความคิดแต่ทุกวันนี้เขาสองคนก็บอกว่านักเตะไทยตอนนี้มีความคิดที่ดีขึ้นในความคิดในที่นี้หมายถึงการที่คุณคิดจะเล่นเพื่อชนะคุณเล่นเพื่อที่เป็นแชมป์เท่านั้นครับเขาบอกว่าตอนมาถึงนี่โอเคนักเตะไทยบางคนยังรู้สึกแค่ลงเล่นไปเฉยแต่สำหรับเขาสองคนเขาไม่อยากเล่นเพื่ออยู่กลางตารางครับเขาจะเล่นเพื่อไป
อืม ครับ อืม
First League อย่างเดียวครับจะไปไทยลีกอย่างเดียวครับ
ครับอืมอืม
ฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนความคิด mentality ทัศนคติของคุณคุณลงเล่นเพื่อชนะคุณลงเล่นเพื่อ3แต้มเท่านั้นเราจะไปทีหนึ่งเท่านั้นครับสำหรับเขาสองคนเขาคิดอย่างนี้เสมอครับแต่เขาก็บอกว่าทุกวันนี้นักเตะไทยก็มีความคิดเปลี่ยนพอความคิดเปลี่ยนปุ๊บการซ้อมก็จริงจังมากขึ้นการแข่งขันก็จริงจังมากขึ้นมันก็ดีขึ้นทุกๆอย่างครับ
อืม ครับ ครับคำถามสุดท้าย ถามหน่อยให้ทั้งคู่พูดถึงลำพูนพูดถึงลำพูนวอริเออร์พูดถึงจังหวัดลำพูนหน่อยเป็นยังไงบ้างมาอยู่ในช่วงนี้
Okay, last we talk about Lamphun province, Lamphun club, and the people in Lamphun. What you think about in this city?
They are happy now because we give to them what they want.
Yeah.
We are fighting in every game. We are winning. That's the way. They are happy for sure.
Yeah. And how about you?
Yeah, I think the people here are very nice. I think the fans were very patient with us, the same as the president. We need to thank the president for what he did to bring many experienced players and player from abroad to make the Lamphun fan happy and to build something big here. And I think now the people is very happy. There is more people in the stadium.
Yep.
They are making many noise. They push for us on every game, 90 minutes.
Yeah.
So we are very, very happy to make them happy.
โอเคครับเขาก็บอกว่าคนที่ลำพูนครับต้อนรับเขาดีมากเป็นคนที่นิสัยดีมากครับใจดีมากครับแล้วก็รวมถึงแฟนบอลนะครับเขาฝากถึงขอบคุณแฟนบอลในสนามที่เข้ามาเชียร์ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วแบบให้กำลังใจเขาเขาบอกว่าแฟนบอลเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขามากครับแล้วก็เขาสองคนก็จะพยายามทำผลงานให้ดีสุดในสนามเพื่อให้แฟนบอลเพื่อให้คนลำพูนมีความสุขมากๆครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เป็น Football108 Talk นะครับที่เราได้พูดคุยกับเจฟเฟรน ซัวเรสแล้วก็ อาลีซิโซโก้นะครับอดีตนักเตะของทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็บาร์เซโลนานะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับ Football108 นะครับ